สวัสดีค่ะ วันนี้แม่อ้อมพาเด็กๆมาเล่นกิจกรรมที่โรงเรียนนะคะ โอเคเริ่มกันเลยค่ะ วิ่งรอน้องด้วยนะคะ วิ่งกลับมาเลยค่ะ น้องสมายไวๆเลยค่ะ น้องสมายจะตามทันแล้ว น้องสมายจะตามทันแล้วค่ะ ว้าวเวียนหัวไหมลูกเวียนหัวไหมคะ